สวัสดีครับแฟนๆแบดมินตันครับพบกับผมธนัทอัศวรประกาศอีกครั้งครับกับคุยกันเรื่องแบดกับอาจารย์เจี๊ยบ สัปดาห์นี้เราอยู่ในการแข่งขันสุธีรมานคัพทีมผสมชิงแชมป์โลก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลงานนักกีฬาไทยกับ2นัดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วเราเข้ารอบไป ตัดเชือกในรอบ8ทีมสุดท้ายเราอยากจะพบกับใคร เอาครับเราเริ่มต้นด้วย เราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วกับการที่เราชนะ ฮ่องกง 5-0 ชนะแอลจีเรีย 5-0 เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสักครู่นึงอ่ะ 4 โมงเย็นเนี่ยเราจะตัดกับจีนซึ่งรายชื่อ Order Play เพิ่งออกมา ปรากฏว่าทีมสตาฟโค้ชหน้างาน เลือกที่จะ ส่งชุดรองลงเล่นนะครับชุดรองลงเล่นไม่ได้ใช้ชุดหลักลงเล่นครับใช้ชุดรองลงเล่น พอมองว่าน่าจะเก็บตัวจริงไว้เล่นในรอบน็อกเอาท์8ทีมสุดท้ายเพราะฉะนั้นเมื่อชื่อออกมาแบบนี้เราก็ไม่น่าจะผ่านจีนเพราะว่าจีนยังส่งชุดเต็ม max ลงมาเลยนะครับชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่คู่ผสมเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็ต้องส่งเต็ม max อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราน่าจะเป็นรองจีนนะครับ ส่วนผลงานที่ผ่านมา2รอบ ถ้าจะประเมินผลงานผมว่านักกีฬาของเราสอบผ่านทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเดี่ยวน้องหมิว ต้องบอกว่าอาจจะเกรงบ้างกดดันบ้างสำหรับแมตช์แรกแมตช์ใหญ่ๆในนามทีมชาติเกมแรกอาจจะกดดันกว่าจะผ่านโรซิเนียแฮปปี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าพอเกม2ก็กลับมาอยู่สภาพที่ดีชนะสบายๆน้องวิวกุลวุฒิในเกมแรกอยู่ในฝั่งที่ไม่ชอบแต่ก็เล่นด้วยความมั่นใจเพราะว่าพักครึ่งเกมเห็นเลยน้องวิวคุยกับโค้ชยิ้มยิ้มว่ายังไงก็เอาอยู่นะครับส่วนใช้จุดคู่หญิงคู่คู่ผสมคู่เฉพาะกิจของเราก็ทำผลงานได้ดีครับปอป้อกับเจนสามารถพลิกชนะเยียงกาติงเยียงปุยแลมได้ ชายคู่แน่นอนครับยอดเยี่ยมครับบาสกับ โอโมเพราะว่าเป็นคู่ที่เราวางไว้เพื่อที่จะให้เล่นชายคู่ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็บาสโอโมไม่ผิดหวังเก็บแต้มแรกให้ทีมชาติไทยเล่นดีครับบาสประกบหน้าเน็ตเคลียร์ได้ดีแล้วก็โอโมใช้ความเร็วความหนักช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะส่วนคู่ผสมบาสกับเฟรมอาจจะมีเกมแรกที่เกรงบ้างกดดันบ้างสำหรับน้องเฟรมที่เล่นในนามทีมชาติครั้งแรกๆเลยเนี่ยแล้วเจอศึกหนักอย่างตันชุนบังกับเซี่ยงสวดแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของบาสก็ประคองจนกระทั่งดึงน้องเฟรมกลับมาได้แล้วก็ชนะไปเพราะฉะนั้นผมมองว่านักกีฬาของเราสอบผ่านครับสำหรับสุธีรมาน ในครั้งนี้ เอาครับทีนี้มาพูดถึงรอบ8ทีมสุดท้ายบ้าง แต่ละทีมจะมีใครเข้ากันบ้างเรามาเริ่มด้วยสาย A จีนที่1ไทยที่2สาย B เดี๋ยวเกาหลีใต้จะตัดกับไทเปผมเชื่อว่าเกาหลีใต้จะเป็นที่1แล้วเกาหลีใต้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าพอถึงแมตช์สำคัญเขาเลือกให้โซซึงแจมาจับคู่กับแชยูจุง เล่นคู่ผสมซึ่งหวังจะเก็บแต้มเลยแล้วก็เป็นคู่ที่แข็งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเกาหลีใต้น่าจะชนะไทเป กรุ๊ป C พรุ่งนี้ญี่ปุ่นจะตัดกับมาเลเซีย ผมยังเชื่อว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งกว่านะครับญี่ปุ่นแข็งแกร่งกว่าเพราะว่าเขามีชายเดี่ยวที่แข็งแกร่งกว่าแล้วก็หญิงเดี่ยวที่แข็งแกร่งกว่า2แต้มแน่ๆนอนแล้วที่เหลืออีก3คู่อาจจะสูสีกันแต่ผมเชื่อว่าอีก1คะแนนอีก1แต้มไม่เหลือบากกว่าแรงญี่ปุ่นน่าจะทำได้นะครับส่วนกรุ๊ป D Dog อินโดนีเซียตัดกับเดนมาร์กผมยังมองว่าอินโดนีเซียดีกว่ารายการนี้โจนาธานคริสตี้มาดีรายการนี้โจนาธานคริสตี้มาดีแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มาดีคือปูตีกุสุมาวาดานีนะครับผมยังมองว่าอินโดนีเซียดีกว่า ทีนี้ ถ้าอย่างนั้นไทยเราเข้ารอบเป็นที่2จะไปตัดกับใคร ไทยเราเข้ารอบเป็นที่2จะไปตัดกับที่1ของอีก3กลุ่มนะครับเราจะไม่ตัดกับจีนตามกฎเราจะไม่ตัดกับทีมที่เราเจอกันในกลุ่ม เราไปตัดกับอินโดนีเซียหรือเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นซึ่งต้องรอจับสลากหลังจากการแข่งขันเสร็จในคืนวันพรุ่งนี้ในคืนพรุ่งนี้นะครับ โอกาส เราเจอใครบ้างที่เราจะมีโอกาสเข้าสู่รอบ semi-final การันตีเหรียญทองแดง ทีมแรกเกาหลีใต้ผมบอกได้เลยว่าเราไม่อยากเจอ เกาหลีใต้จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเราได้แต้มเขาแน่นอนคือชายเดี่ยวกุลวุฒิได้แน่นอนเพราะเกาหลีใต้มีชายเดี่ยวแต่ที่เหลือหญิงเดี่ยวเราเป็นรองอันเซยองนะครับ ชายคู่เราก็เป็นรองเขามีคิมวอนโฮกับ โซซงแจ หญิงคู่เขามีถึง2คู่ดีๆคืออีโซฮีเบคฮานาแล้วก็ กงฮียองกับคิมแฮจองขณะที่เราไม่มีหญิงคู่แท้ไป ตรงนี้ในอีก4ประเภทที่เหลือไม่ว่าเป็นชายคู่หญิงคู่คู่ผสมแล้วก็หญิงเดี่ยวเราเป็นรองเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่อยากเจอเกาหลีใต้ แต่ถ้าเจอญี่ปุ่น ผมมองว่าเรามีโอกาสพลิกสูงทีเดียวมีโอกาสพลิกสูงทีเดียวนะครับด้วยอันดับ ranking เราไปลองนะอันดับ ranking เราไปลองแต่ผมมองว่าเรามีโอกาสพลิกญี่ปุ่นเพราะว่าชายเดี่ยววิวนี่ผมว่าน่าจะเก็บแต้มได้อาจจะหืดขึ้นคอแต่ว่าน่าจะเก็บแต้มได้ หญิงเดี่ยวผมมองว่ามิว ไม่เป็นรองโทโมกะมิยาสกิกับ ทางด้านอากาเนะยามากุชิมีโอกาสเก็บแต้มได้ คู่ผสมบาสเฟมก็ไม่เป็นรองมิโดริกาวะไซโตะ หญิงคู่เราอาจจะไปลองที่หญิงคู่แต่ว่าชายคู่ผมมองว่าบาสกับสกายหรือบาสกับโอโมก็สู้ได้เพราะนั้นเล่นกับญี่ปุ่นเรามีลุ้นเพราะว่าชายเดี่ยวเราได้แน่ๆหญิงเดี่ยวเราสู้ได้ที่เหลือเราสู้ได้นะครับเราไปลองแค่หญิงคู่เพราะนั้นเล่นกับญี่ปุ่นมีโอกาส อาจเป็นรองนะครับแต่ยังลองเราเป็นรอง เล่นกับอินโดนีเซียบ้าง เล่นกับอินโดนีเซียเราก็เป็นรองแต่เป็นรองไม่มากเพราะว่าอะไรเพราะว่า ชายเดี่ยว ครั้งนี้โจนาธานคริสตี้มาดีแต่ผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าวิวมีโอกาสเก็บได้นะถึงแม้สถิติอาจจะเป็นรองโจนาธานคริสตี้แต่ว่าล่าสุดที่พบกันที่อินโดนีเซียวิวก็ปราบไปได้แล้ว หญิงเดี่ยวผมยังมองว่ามิว น่าจะดีกว่าปูตีกุสุมาวาดานี นะครับถ้าไม่กดดันจนเกินไปนะ หญิงคู่ เราเป็นรองแต่เป็นรองไม่มากเพราะว่าคู่อินโดนีเซียชุดนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ชายคู่ บาสสกายพิสูจน์แล้วว่าตีกับอินโดนีเซียได้ บาสกายพิสูจน์แล้วว่าตีกับอินโดนีเซียได้แต่ถ้าเป็นบาสโอโมผมก็ว่าตีได้ คู่ผสมบาสเฟมไม่เป็นรองอินโดนีเซียแน่เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราเจออินโดนีเซียก็มีโอกาสพลิก เราเป็นรองอินโดนีเซียแค่ตาม ranking โลกแต่ถ้าเจอกันจริงๆเราเป็นรองนิดๆเป็นรองนิดๆมีโอกาสพลิกเจออินโดนีเซียเจอญี่ปุ่นผมว่า เชียร์กันสนุกลุ้นกันยาวๆนะครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของสุธีรมานครับที่มาวิเคราะห์เส้นทางเดินของนักกีฬาไทยกับผลงานที่ผ่านมาของนักกีฬาไทยกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ